นี่ฉันช่วยฉันช่วยฉันช่วยฉันคนดีนะ ตามมึงดีขนาดนั้นเลยเหรอ สวัสดีเราวัยรุ่นทั้งหลายด้วยตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเกม Far Cry ตึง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  ยุบ ยุบ reload reload โอ้ยตายละ sniper sniper เหลือสองนัดเอง เฮ้ยเฮ้ยเราได้ปืนใหม่ด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยมีคนช่วยอยู่ เงาใครวะ นี่ฉันช่วยฉันช่วยฉันช่วย ฉันคนดีนะ พวกแกนี้ไม่เป็นคนดีกับฉันเลย เอาให้เขาเคลียร์ก่อนแล้วกัน ไป เฮ้ยช่วยฉันด้วยสิ ตายแล้วใช่ไหมตายแล้วใช่ไหม ไอคนที่ตายน่าเป็นข้างบนไหม โอ้ยเอ้าตายแล้วทางตันเฮ้ยจุ๊บ นี่ฉันจะตายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แม่ติดเสาให้ตายเถอะ เฮ้ย โอ้โห เป็นไงล่ะ กรอบป้องกันฉันดี <laughs> งั้นกูจะไม่ออกอีกต่อไป เอาดิเออกรอบป้องกันฉันดี เออ เฮ้ยสไนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยความรู้ใหม่แต่ต้องเล็งหัวนะ จบไม่จบจบไม่จบจบแล้ว โอ้ย save เกมแล้ว
What was that?
นี่นี่เห็นขาเห็นขาเห็นขา
What the hell was that?
เฮ้ยปืนนี้ใช้ได้เลยชอบชอบชอบ
Yeah, yeah. Die! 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 You're screwed, pal! Bite my ass!
โอ้ย โดดเก่งเออดีมาก โดดเก่งกันจังเลย
Give it up, buddy!
ภารกิจเรา คืออะไร ไม่เคยจำ เห็นไฟไฟหน่อยไม่ ได้
I'm stuck here, Doyle. Any ideas?
The path to Val appears to be sealed.
That's got it. Good call, Doyle.
อ้าว เฮ้ยฉันยังไม่ได้เตรียม เตรียมใจเลย น่าจะออกของตรงนู้นสินะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชัวร์ เฮ้ยเอ้ย ว้า อ้าว อ๋ออ๋อ โอเค จุ๊บ วาย แย่แล้ว เฮ้ยยุบวิ่ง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  ปึ๊บ หลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา เอ้าตายละทางไหนล่ะเนี่ย ปึ๊บ เฮ้ยนี่กลเบา เฮ้ยนี่ไงไป ไป เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเพื่อนรัก โดดแก่ยังไรเพื่อนรัก ขอเน้นๆด้านหน้าทีนึงนะ เฮ้ย มันหายไปหรือเปล่า เฮ้ย เออ เป็นไง เฮ้ย ใช้ได้ฮะ sniper
Come on, you bastards. You want some of this?
Val!
เฮ้ย เธอ โอ้ยเธอไม่ช่วยยิงเลยอ่ะ
Come on, you bastards. You want some of this?
Val!
แหม
There's some bad news. I've been trying to call in help from outside to get us out of here, but there's a problem.
What's up, Harland?
Krieger has set up an electromagnetic field which is blocking any external transmissions. We're being jammed.
We're gonna have to take that out.
I'll pick you up real soon. I should be able to get you to the source of the field. There's a secondary exit in that room, and I'm in a cruiser right outside.
That'll also put us near Krieger's main compound. Maybe I can take a look around and see what we can do to shut it down.
Do whatever you want, but as soon as we get a signal out, I'm done. I'm not even getting paid for this crap.
ออกมาส่วนที่โล่งๆได้ไหมอ่ะ
Okay, I'll leave you here and take Val to Pagal, where Krieger's main laboratory is.
เอ อ ต้องอย่างนี้ สิ ใครคนขับกูอีกแล้ว
I
โอ้ยโอ้ยติดอะไรวะไปมาแล้วใช่ไหมหนึ่งสองสามเฮ้ย ต้องกำจัดคนแถวๆนี้ก่อน เพราะมันอยู่ใกล้ปืนที่สุด
Did you see something?
เฮ้ยเดี๋ยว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 
Get him!
ค่อยๆถอดทีละนิดทีละนิด
You, in the shirt.
เฮ้ยเฮ้ยหลายหลายหลายลูกหลายลูก <laughs> หลายลูกหลายทางเอ้า no no เฮ้ย ปุ๊บจุ๊บจุ๊บ <laughs> เออมันมีตัวข้างหลังด้วยฮะ
Pretty pissed.
Damn it.
เดี๋ยวซิตรง นี้อาจจะมีเกราะ
Knows I'm in on it.
ก็ได้
He can track us with my L S I. We've got to hurry.
ไว้ อ๋อนี่ไงมันอยู่ทางนี้กันด้วย มีหน้าล่ะฉันถึงโดนรอบข้างหลังด้วย
Found ya! I'll take you down! Oh! It's you!
อ้าวเฮ้ย <laughs> โอ้โหดีดีเหมือนกันนะเนี่ยปืน เล็งแต่หัวนะตอนนี้ ต้องการเกราะ ชุบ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 
To disable the system, you'll have to destroy all the transmitters.
เรีย โอ้ยระเบิด ใช้เยอะจัง เลย
Okay, Doyle. I've got the explosives.
Great. The first tower should be to the north.
เฮ้ยนั่งไงเรือ ยิงขู่ยิงขู่มันต้องหันมาแน่ๆเฮ้ยหันมาหน่อยสิเฮ้ย เห็นกูไม่มีค่าขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้ เฮ้ยมันเป็นอะไรวะ เอาทางไหนดีเนาะมันให้ไปทางนี้ ขึ้นฝั่งทางนี้ก่อนดีกว่า จุ๊บจุ๊บ จุ๊บล้างหน้าล้างหน้า ภารกิจของเราคือให้ไปวางระเบิดแน่นอนเพราะถือระเบิดขนาดนี้ โอ้โห เฮ้ยทางนี้น่าจะไม่ work แฮะ อาจต้องไล่เก็บ ทีละตัว ว้า โอ้ย หมดยัง ไม่หมดแฮะ อ้าวนึกว่าเลือด อ๋อเลือด มีคนเดิน เดี๋ยวได้ยินเสียงคนเดินนะ อ๋อมีผู้สัญญาณด้วย ว้า เจ๋งอ่ะรู้จักวิธีการใช้ป่าให้เป็นประโยชน์ด้วยแฮะ
Here.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลงอีกแล้วเหรอ เพิ่งจะขึ้นมาเองนะ อ๋อโอเคโอเคโอ้ยดีนะทางมีแค่นี้ เอ๊ะมันให้ อ๋อโทษทีฉันมองไม่เห็น <laughs> จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เสร็จไปหนึ่ง เฮ้ย โอ้ย ไม่ โอ้โห โอ้ ตอนแรกเป็นคนคราวนี้เล่นอันใหญ่เลยเหรอ เล่น อาร์ พี จี กันเลยเหรอ เฮ้ย นี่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  เฮ้ย อีกแล้ว เฮ้ยมึงต้องตายได้แล้วนะ เฮ้ยโอ้โห แหมกลัวว่ายน้ำไปแล้วเรือมันจะ วุ่นมาเนี่ยสิ เออนี่พวกแกไม่พกเกราะหรืออะไรกันเลยหรือไงนะ โอ้ยอ่ะ อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงเกราะ เฮ้ยทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยเฮ้ย ไม่อะ โดน sniper กันดีกว่า sniper กับ อาร์ พี จี โอ้ มันต้องไต่ขึ้นไปเหรอ เอาละ นี่ปืนอะไรเนี่ย โอ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวมันมาตรงไหนวะ เอ้า ได้ยินเสียง mark แต่มัน mark ตรงไหนไม่บอกกูเลย ทึบทึบไม่มีใครเล่นนะ นั่นไง เอ้าใครเล่นกูวะ เรือเหรอ เรือมันเล่นเราเหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Oh yeah, I love the smell of Primacord Plus in the morning. What's next?
You're a real funny guy, Carver. The last tower is to the northeast of your current location.
อีกหนึ่งอัน
Move it. They're scrambling troops in your area.
อีกอันนึงอยู่ทางนู้นเหรอโอเค โอ้ <laughs>
Hello?
ลงแถวนี้ดีกว่า ใครไม่เห็นกูวะ เฮ้ย นี่ไงคิดไปแล้ว มันเห็นกูระยะขนาด โอ้โหว้าว อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ ตามึงดีขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะดีกว่าตากูได้ไง มองไม่เห็นวะ เฮ้ยโดนได้ไงเนี่ยโดนได้ไง โอ้ ตาว่ามึงนี่มันดีจริงๆ โอเคอยู่นู่นนะ เฮ้ย อ๋อยังมีทางนู้นอีกตัวหนึ่งแฮะ แม่ตาดีกันจังเลย อยากจะรู้ว่าพี่พี่ไปตัดแว่นกันที่ไหนมา เฮ้ยมันเล็งไม่ได้มันเล็งไม่ได้ <laughs> มันเล็งไม่ได้อ่ะ เอาตายแล้วเหรอเอ้าตายเหรอ เอาจริงดิ เฮ้ย <laughs> มันไม่มีแบบว่าเล็งแล้วก็กด control อะไรนะให้มันแบบว่า มือมันนิ่งๆอ่ะ โอ้ยยังมีอยู่ยังมีอยู่ เฮ้ย เดี๋ยว มันจะมีทางโน้นอีกตัวหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิด เข้าท้องไปทีหนึ่ง อุ้ย ว่าระแวงเลย ตายแล้วมันจะ เซฟไกลดิเออรถโอเค เฮ้ยเฮ้ย โหทีเพื่อนปืนลั่น หมดแม็กอะ จุ๊บ เอาแล้วกูโยนปืนทิ้งทำไม จุ๊บจุ๊บจุ๊บภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้น
That should do it. Are we finished here?
Hang on a minute. This is strange. The signals are still jammed. Crow must have a backup somewhere. Hold on. Triangulating. There it is, due west of you. They've mounted a mobile backup on a freighter.
New Object โอ้ไกลเลย ไกลปะวะ เดี๋ยวขอ ขอดูก่อน อืม น่าจะไกลฮะ โอเค อี พี นี้คงต้องพอก่อน จึ๊บ เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมด้วย